มาจากไหนก็ สวัสดี FC ทุกๆคนนะครับ และเพื่อนๆที่ชม ทาง YouTube นะครับ ผมก็ ชื่อจริงก็ชื่อ จำนาญประเสนนะครับ ชื่อเล่นก็ชื่อถ้าเรียก ตั้งแต่ ผมจำความได้ก็ชื่อปีนะครับ ก็เป็นคน พื้นเพอยู่ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอขุนหาญนะครับ บ้านห้วยนะครับ เป็นบ้านห้วยนะครับ ก็สมัยแต่ก่อนพ่อ แม่ผมเนี่ย เป็นคน ยากจนมากครับ มีพี่ชาย ทั้งหมดก็ รวมกันก็7 คนนะครับ นับ ครอบครัวใหญ่ๆก็7 คนนะครับ7 คน 7 คนมี ชายทั้งหมดก็3 คนผู้หญิง4นะครับ หญิง4แต่ปัจจุบันนี้ มีอยู่ ชายอยู่ผมคนเดียวนะครับ ผู้หญิงก็อยู่4เหมือนเดิมนะครับ ผู้ชายก็ได้เสียชีวิตไป2 คนแล้วครับ คือพี่คนโตกับพี่ชาย คนที่6คนที่5นะครับ ผมเป็นคนที่6ครับ ครอบครัวสมัยแต่ก่อนนะครับ ถ้าย้อนไปเมื่อประมาณ 30-40 ปีให้หลังนะครับ เป็นยากจนมากครับ ครอบครัวที่ยากจน นาก็ไม่มีทำนะครับ เช่าเขา ทำนะสมัยก่อนสมัยผม ยังเด็กอยู่นะครับ พ่อแม่เช่านาเขาทำ มีนาก็ได้เช่าก็ได้พอแต่กิน คือเช่าประมาณ 20-30 ไร่อย่างเงี้ย ก็พอได้กินครับ ค่าเช่า ก็แต่ก่อนก็ไม่มี รถมีลามี อะไรนะครับแต่ก่อนก็ได้แต่เกวียนใช้เกวียนใช้ควายใช้วัว ใช้ ควายไถนาเอานะครับ สมัยที่ ใช้ไถเกิด รุ่นผมเนี่ย หรือรุ่นก่อนผมเนี่ยอายุประมาณตอนนี้ผมก็อายุ47 ปีนะครับ ก็ นับย้อนหลังไปประมาณ40 กว่าปีเนี่ย ทำนา ลำบากมากเลยนะครับแต่ก่อนเนี่ยใช้ ควายไถนา ทุกอย่างใช้ควายหมดนะครับ ตั้งแต่ไถ คาด พอเสร็จ คาดเหยียบ <coughs> เหยียบข้าวนะครับ ใช้ควายเหยียบสมัยก่อน เหยียบนะครับ ก็ลำบากมากนะสมัยแต่ก่อน ผมแต่เล็กๆเกิดมาก็ จำความได้นี่มีแต่ความลำบากทั้งนั้นเลย เงิน1 บาทเนี่ยแทบจะไม่รู้จักเลย ไม่เคยว่าจะปีหนึ่งเนี่ย เก็บเงินได้บาทหนึ่งหรือได้สลึงหนึ่ง50 ตังค์เนี่ยก็ดีใจแล้วนะครับ เงินไปโรงเรียนเนี่ยไม่มีเลย ขนาดชุดโรงเรียนน่ะที่เราไปเนี่ย ก็สมมุติว่ามีชุดที่เขาแจก ที่เราเข้าปีแรกเนี่ย เอาชุดจากพี่ชายคนโตที่เขาออกโรงเรียนแล้ว ผมเอามาใส่แล้วก็เข้าโรงเรียนนะครับ งั้นก็จะไม่มีชุดมีอะไรใส่นะครับ ชุด ไปเรียนไปเที่ยวไปเล่นไปอะไรสารพัดก็ชุดเดียว ไม่มี เปลี่ยนไม่มี เกงสั้นเสื้อ สั้นอะไรเปลี่ยน ถ้ายังมีก็มี ผ้าขาวม้า ที่พ่อแม่แต่ก่อนเขาทอกันแล้วเอามา มัดเป็นเสื้อนะมันยังไม่มาเย็บนะมัดเป็นเสื้อ ก็ทำเป็นโสร่งทำเป็นอะไรมั่ง ใส่แต่ก่อนนะครับ นะก็ลำบากมากสมัยแต่ก่อน เท้าความไป40 30 กว่าปีนี่โอ้ ความลำบากในยา แม้แต่ไฟฟ้าก็ยังไม่ได้มีใช้นะครับ ใช้ตะเกียงจุดตะเกียงน้ำมันแก๊ส นะสมัยแต่ก่อนครับ ก็ถ้าย้อนหลัง ไปได้ตอนนี้ ไปดูคลิป ทางประเทศลาวนะสปป.ลาวเนี่ย ชนบท ชีวิตตอนเนี้ย คล้ายๆ แต่เขายังดีกว่า ตอนที่พวกผม ยังเล็กๆเยอะ แต่ก็เขาก็ยังลำบากอยู่นะครับ เพราะว่า บางที่นะ ไฟฟ้าก็ยังไม่มีใช้เหมือนกัน ที่นะครับ แต่บางที่ มีใช้ มี ก็ทำนา ใช้รถ ไถ รถเต็กรถ ไถเดินตามเนี่ย แบบนี้ แต่ข้อดีเขาคือ การสื่อสารโทรศัพท์อะไรถึง ถึง หมู่บ้านเขาหมดนะครับ แต่เขาก็ยังลำบากครับถือว่ายังลำบากอยู่ แต่ก็สู้ย้อนหลังเมื่อ40 ปีไม่ได้แล้วความลำบากจะเยอะกว่า ก็จะไม่ได้เห็นคำว่าเงินแบงค์ร้อยแบงค์20แบงค์10 บาทอะไรเงี้ยหรือเหรียญบาทหนึ่ง5 บาท50 ตังค์อะไรเงี้ยปีหนึ่งเนี่ย จะอยู่ประมาณป.1อะไรเงี้ยนี่แทบจะไม่เจอเงินไม่มีเงินเลยนะครับ โอ้มีแมงปอมาฟังด้วยนะครับ นะ ผมเล่าชีวิตประวัติความเป็นมานะครับ ลำบากจริงๆครับ พ่อแม่พามาลูกก็เยอะ แต่ก่อน ไม่เหมือนเดี๋ยวนี้2 คนแทบจะเลี้ยงไม่ไหวแล้วแต่ก่อนลูก5 6 7 คนเนี่ย ก็ ให้เราโตมาจนถึงทุกวันนี้ก็มาสร้างเนื้อสร้างตัวให้ตัวเอง ก็มันเป็นความ ลำบาก ของเราตั้งแต่เล็กๆตั้งแต่น้อยๆนะครับ ขึ้นมากว่าจะ ได้มาทำงานอยู่ตรงนี้ ก็เหนื่อยยากลำบากแสนเข็ญเหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เล็กๆนี่ ถ้าจะพูดเรื่อง ดูหนังนะครับดูหนังถ้าจะพูดเรื่องดูหนังเนี่ย ถ้าจะพูดเรื่องหนังก็จะมีหนังกลางแปลงพัทยาอย่างเงี้ย ไปถ่ายในบ้านไปฉายในบ้านเรา แต่พวกผมก็ยังไม่มีสิทธิ์ที่จะดูเหมือนเดิมแหละเพราะว่าเขาปิด ผ้า ล้อมเก็บ3 เรื่อง5 บาท 4 เรื่อง10 บาทอะไรอย่างเงี้ย ก็พวกผมก็ไม่มีสิทธิ์ได้ดูเขาหรอก อย่างดีสุดคือ ถ้า เราหัวหมอหน่อยก็ไปอยู่กับพวกร้านค้าเนี่ย ไปแอบอยู่ในร้านค้า ที่เขาอยู่ข้างในนะตอนเขาเดินเก็บตังค์เนี่ย เราก็แอบไปอยู่ก่อนได้เลยนะครับ ตอนกลางวันตอนที่เขายังไม่ ปิดวิกเงี้ย เราก็แอบอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีจริงก็ ไปเจาะ ผ้าที่เขาล้อมนะครับ แต่ถ้า แย่ไปว่านั้นน่ะเจาะดีไม่ดีก็โดนเขามาแทงสวนกลับนะครับโดนตาบอดอีกนะครับ <laughs> เพราะว่าแต่ก่อนนี่ คืนหนึ่งเนี่ย10 บาทเนี่ยมันก็คนก็ดูเยอะเหมือนกัน ก็ดูเยอะ ก็ไปดูเยอะนะครับ เขาก็พอเก็บได้ของเขาเลยสมัยแต่ก่อนหนังขายยาหนังอะไรเงี้ยหนัง สายันภาพยนตร์ที่อยู่ในอำเภอขุนหาญอะไรเงี้ย ก็ไปฉายตามบ้านๆถ้าอย่างดีที่สุดคือได้ดูหนังฟรีที่ไปฉายตาม สมมติว่ามี คน เสียชีวิตอะไรเงี้ยเขามาคนที่รวยๆหน่อยก็จ้างหนังจ้างอะไรมาให้เราดูนะครับ ก็นั่นแหละก็จะได้ดูหนังนะครับนะ ก็จะประมาณนั้นนะครับ ก็ชีวิตผมก็จะประมาณนั้นนะครับ ตอนเด็กๆนะครับ ก็ ลำบาก สุดๆเลยนะครับในช่วง เริ่มแต่ จำความได้ เข้าป.1 อะไรเงี้ย ความลำบากใน แบบ ตอนเด็กๆเนี่ย ตอนที่เรายังไม่ขึ้นป.1 เนี่ยเราไม่ต้องไปนับเพราะ อยู่ซุกซนไม่รู้จักความลำบากเราเล่นอย่างเดียวครับ แต่พอโตมาจำความได้เนี่ยความลำบากมันจะเริ่มขึ้นเริ่มมาแล้วครับเริ่มรู้ตัวเราลำบากพ่อแม่เราลำบาก เรื่องสวนไร่นาก็ไม่มีกับเขามีแค่สวนหลังบ้านก็ยังดีนะครับ พ่อแม่เอาไว้ ให้ ก็ ปลูกต้นหมากไว้ ผมก็สมัยเด็กๆเหมือนว่าเล่นเล่นเรียนไม่มีอะไร เล่นเรียนกิน <laughs> ก็ ตอน เข้าป.1 ก็ได้เรียนเล่นอย่างเดียว ก็ คลิป นี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปต่อไป จะได้ นำเสนอใหม่ครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับขอบคุณนะครับที่ ท่านใดที่มารับชมนะครับ เดี๋ยวจะได้นำเสนอหลายเรื่องครับ ก็เพื่อนๆที่ ไลน์มาใน ช่องผม ที่คอมเมนต์มานะครับ ที่ อยากได้คดคูณเนี่ย เดี๋ยวไว้ผม มีโอกาสก่อนครับ แล้วผมจะติดต่อกลับครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวผมจะติดต่อกลับนะครับก็ ตอนนี้ผมไม่ได้ออกไปไหนเลยนะครับมันไปลำบากนะครับ เลยไม่ได้ไป เสาะหาคดคูณเลย ก็สงสัยมีเพื่อน คนหนึ่งที่คอมเมนต์มาว่าอยากได้ คดคูณครับเขาให้ผมติดต่อกลับ แต่ผมก็ แต่ใจผมนะ อย่าให้ช่องมันผ่านก่อนช่องผ่านกด ได้ 1,000 คนติดตามแล้วก็ 4,000 ชั่วโมงก่อนแล้วผมก็จะสุ่มแจก พระเครื่องหรือแจกโค้ดอะไรสักอย่างนี่แหละ ให้เพื่อนๆที่มาชมมารับชมช่องผมนะครับ ก็ ฝากกันไว้ก่อนนะครับ ขอบคุณนะครับที่มารับชม ช่องผมนะครับและมาคอมเมนต์มาติดตามผมก็ฝากขอบคุณไว้ณที่นี้เลยนะครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ